ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธทั้งพระภิกษุ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา แต่มีคำถามว่า สิ่งที่สำคัญ ที่เราจะต้องเผชิญในชีวิตของเราคืออะไร คำตอบก็คือความตาย ความตายอันมีชราห้อมล้อมอยู่ตั้งบนฐานของความทุกข์ และมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ นี่คือสิ่งที่ เราต้องพบ อันสชีวิตก็คือเรื่องของความตาย มีความตายมีความชราห้อมล้อม ตั้งบนฐานความทุกข์ และเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ทุกขณะ เมื่อเราพิจารณาเช่นนี้ได้เราก็จะเกิดความสังเวช เกิดความสลดใจ ปลุกใจให้ตื่นขึ้นมามีพลังเรี่ยวแรง ที่จะกำหนดรู้ลงไปเห็นแจ่มแจ้งจริงในสิ่งนั้นๆมันสลดใจแล้วก็สงบลง มันหน่ายจากความเพลิดเพลินยินดี มันเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหลวไหลไร้สาระ มันวางลงสลด สงบแล้วก็วางมันก็ปล่อยวาง เป็นการปล่อยวางอย่างมีสติปัญญา ตั้งอยู่บนความเพียรชอบ มันก็จะรู้เห็นความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา เรามานั่งดูอีกครั้งในสิ่งนั้น มันก็เป็นอย่างนี้ ตั้งอยู่บนฐานของความทุกข์แวดล้อมด้วยความชรา เป็นภาวะธรรมที่มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน เป็นอย่างนี้ เป็นธรรมดา มีความตายควบคุมอยู่ มีความชราห้อมล้อมตั้งอยู่บนความทุกข์และเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ ทุกสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องในชีวิตนี้ก็เป็นอย่างนี้หมด มีความเกิดตั้งดับไป ไม่มีอะไรเลยสักอย่างที่มันเที่ยงแท้แน่นอนมั่นคง เราเห็นภาวะธรรมดังกล่าวเกิดขึ้น กับคนรอบข้างและกับตัวเราเอง